สตรอเบอรี่เลือกได้ค่ะพี่ คนละครึ่งใช้ได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เรามาเดินที่ถนนคนเดินปากแพรกนะคะ วันนี้เรามาเจอลูกสตรอเบอรี่ที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ ใหญ่กว่าทุกร้านที่เราเคยเจอนะคะ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับน้องเขาว่าเขาขายอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ วันปกตินะคะ
มีสตอรี่ไหม ข้างหลังเลยเจ๊
น้องคะปกติจะขายอยู่ที่ไหนบ้างอะคะ
ขายถนนคนเดินทุกวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากถนนคนเดินนี้แล้วขายที่อยู่ที่ไหนอีกคะ
ทุกเช้าที่ตลาดท่าเรือค่ะ
ค่ะ ก็จะไปขายอยู่ที่นั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้สตรอเบอรี่ขายดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ
ค่ะ แล้วมันเป็นพันธุ์อะไรคะที่มาจำหน่ายทำไมพันธุ์ถึงได้ใหญ่แล้วก็แบบว่าโหยมีคนสนใจอ๋อพันธุ์แปดศูนย์นะคะ
1,880 ค่ะพันหวาน
มาจากที่ไหนอะคะ
อันนี้มาจากเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อมาจากเชียงใหม่เลยนะคะค่ะ ค่ะก็ท่านผู้ชมคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม มาเจอร้านน้องเขาเนี่ยที่ถนนคนเดินปากแพรกก็มาช่วยน้องเขาอุดหนุนกันได้นะคะ น้องเขาก็จะขายอยู่ที่นี่ทุกวันเสาร์นะคะ ก็ลูกใหญ่จริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็เคยเห็นแต่สตรอเบอรี่ที่ลูกเล็ก ๆนะคะ แต่นี่ก็เป็นพันธุ์เบอร์ใหญ่ แล้วก็พันธุ์ที่มีคุณภาพด้วย แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็สนใจแล้วก็หลั่งไหลกันมาซื้อเยอะนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยน้องเขาให้เลือกเองได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีกับผู้ซื้อมากเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็มีหลายราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูแต่ละไซส์นะคะ ที่น้องเขานำมาขายแต่ก็รับประกันว่าลูกใหญ่จริง ๆนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นถุงก็มีนะคะ ที่น้องเขาคัดไว้แล้วนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดจัมโบ้เลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ10อีกนะคะ ขีดละ30เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จำคัดไซส์กันไปขีดละ25
นะด้านในจ้ะ มันยังไม่แดงมันต้องไปวางรถ
ครึ่งโล90นะคะ น้องคะช่วยฝากเบอร์หน่อยค่ะ แบบว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจที่เขาจะมาซื้อสตรอเบอรี่อะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
เบอร์ 065 ค่ะ
ค่ะ
669 4836 ค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนค่ะ
น้องเจนนะคะค่ะ ก็จะขายอยู่ตรงนี้ประจำเลยใช่ไหมคะล็อกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็มาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะ ที่ถนนคนเดินปากแพรกแล้วก็จะขายทุกเช้าที่ตลาดท่าเรือนะคะ ค่ะ ก็ไปอุดหนุนน้องเจนเขาได้นะคะ รับประกันความใหญ่จริง ๆ เลยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะ หลายท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปของเราต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนก็รอติดตามนะคะ